คำถามว่าเราควรเริ่มภาวนายังไงคะ
เราควรเริ่มภาวนายังไงคุณจะเอาอะไรล่ะ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์หรือปฏิบัติเพื่ออยากรวยต้องถามเจ้าของก่อนจะภาวนามันภาวนาอะไรพัฒนาคือพัฒนาภาวนาคือพัฒนาพัฒนาจากทานขึ้นสู่ศีลจากศีลขึ้นสมถะวิปัสสนา เนาะอาจารย์แม่นนี่คือภาวนาคือพัฒนาเจ้าของ นะมีแต่เห็นแห่เห็นแห่ในการทาน พัฒนาขึ้นมาขึ้นสู่การรักษาศีลศีลห้าศีลแปดหรือเขามาสู่ในการ ฝึกในเรื่องของสมถะวิปัสสนาหรืออานาปานสตินี่คือการพัฒนา เนาะมันจังสันเด้
เพื่อนบอกว่าพ้นพ้นทุกข์ค่ะ
พ้นทุกข์ก็อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเนาะเป็นหนทางดำเนินเข้าสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยเป็นหนทางดำเนิน สรุปลงแล้วอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเนาะก็เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคกับมรรคเนี่ยหนทางอันประเสริฐแปดประการที่เขาเดินเนาะจากแปดก็เหลือสามเนาะเป็นสองข้อเป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะเป็นธรรมชาติของเขาอยู่สิไปหมั่นหมายไปยึดเอาบ่ได้ยึดปั๊บถูกปั๊บพอมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดนะ เห็นบ่บัดนี้เฮาก็บ่ได้ไปยึดนำสิ่งต่างๆแม้กระทั่งร่างกายแม้กระทั่งขันธ์ทั้งห้าแม้กระทั่งสัตว์บุคคลตัวตนเฮาเขา แต่มีน้ำกันก็ใส่น้ำกันไปอยู่ปานนี้เนาะเห็นมันอยู่จังซี่มันก็เป็นสภาวะนิโรธความดับดับจากการไปยึดสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะนั่นก็นิโรธแต่มันบ่ได้ไปยึดอีหยังขันธ์ห้าก็บ่ได้ยึดมันเป็นของเกิดดับ นะตอนนี้การที่สิไปเห็นสิ่งเหล่านั้นให้ละเอียดขึ้นก็อาศัยอานาปานสติ นะให้ใจบอกอานาไปมันมาจากไสล่ะมัน มันมาจากอริยมรรคมีองค์แปดสองข้อแรกเนี่ยของมรรคแปดเนี่ยก็ อ่า คือปัญญาสามข้อกลางของมรรคแปดเป็นศีล สามข้อสุดท้ายของมรรคแปดอีหยังล่ะเป็นสมถะ เป็นสมาธิ มีสติเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เรียนมาสามแล้วเหลือสองบัดนี้ย่อลงมาเหลือสองเป็นสมถะ มีสติอยู่ลมหายใจนี่เป็นสมถะเป็นสมาธิ มีศีลอยู่ในโตจะนี่ ปากดีกายดีใจเอามาเบิ่งลมนี่ดีสามฝ่ายนี่มีศีลอยู่ในโตเห็นบ่เป็นทั้งสมถะสามข้อของมรรคแปดสามเสาท้ายเกิดขึ้น นะมีสติเบิ่งลมหายใจเฮ็ดอานาปานสติศีลสามข้อเกิดขึ้นกายดีวาจาดีใจดีนี่ศีลสมบูรณ์เลย และผู้ใดมีศีลห้าอยู่เปรียบเสมือนได้เฮ็ดมหาทานห้ามีมหาทานห้าทานภายในเกิดขึ้นแล้ว เห็นบอกผู้เฮ็ดอานาปานสติ เหลือปัญญาบัดนี้ปัญญาคือจังไดความเห็นถูกต้อง นะลมนี่ก็บ่เที่ยงร่างกายนี่ก็บ่เที่ยงความสุขความทุกข์ความเฉยก็บ่เที่ยงอดีตก็บ่เที่ยงอนาคตก็บ่เที่ยงความคิดก็บ่เที่ยง นะสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนาะเป็นทรัพย์สินเงินทองเนาะแม้กระทั่งเรามาเจอกันก็เพื่อจากไม่จากเป็นก็จากตุยเนี่ย นะโลกธรรมแปดนะเห็นไหมล่ะมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีสรรเสริญย่อมมีนินทามีการเกิดย่อมมีการแก่การเจ็บการตุยเนี่ยยอมรับได้บ่ สุดท้ายแหละเฮาก็สิเห็นสัจจะความจริง นะแต่ว่าเฮาสิไปเห็นสิ่งเหล่านั้นมาเห็นอานาปานสติเนี่ย นะเห็นบ่จากสมถวิปัสสนานี่ย่อลงมาอันเดียวคืออานาปานสติ นะมีสติอยู่ที่ลมเนี่ยเป็นสมถะอยู่มีศีลสมบูรณ์อยู่ในกายวาจาใจสมบูรณ์ดีอยู่เป็นปกติอยู่ นะก็เหลือแต่ปัญญาบัดปัญญาก็มาเห็นนี่ค่อยสังเกตดูลมแล้วค่อยสังเกตลมนี่ก็บ่เที่ยงกายนี่ก็บ่เที่ยงธาตุสี่ต้องคืนสู่ธรรมชาติ อารมณ์เนี่ยความสุขความทุกข์ความเฉยก็บ่เที่ยงคิดไปอดีตก็กลับมาลมดับลง นะดับจากลมก็ปรุงแต่งไปนำความคิดเอาลองเอาลองแล้วก็ดับจากความคิดแล้วก็มาเกิดอยู่ลมไหม เนี่ยเป็นจังซี่ นะเข้าใจบ่มันเลยเล่นอยู่ในอานาปานสตินะมันเลยเป็นทั้งสมถะวิปัสสนา เนี่ย พอเข้าใจไหมล่ะก็ทำอานาปานสติ นะฟังเพิ่มเติมก็ฟังเรื่องราวของอริยสัจสี่แปลมรรคมีองค์แปดแปลปฏิจจสมุปบาทแปล นะไอ้บ่ล่ะแล้วก็เรื่องเล่าของขันธ์ทั้งห้า เพราะว่าอานาปานสติเนี่ยมันมันมันประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้าพอ เนาะกายนี่เป็นลมเนี่ย นี่ไอ้บ่เนี่ยกายนี่เป็นอันเนี้ยร่างกายนี่ก็เป็นกายลมนี่ก็เป็นกายในกายทั้งหลาย แล้วอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเพื่อสิมาหยังเพื่อสิมาสังเกตการเรื่องราวของขันธ์ทั้งห้า ยกอริยสัจขึ้นมาเลยสิ่งไหนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทนสภาพอยู่อย่างเดิมบ่ได้ นั่นคือนิยามของทุกข์ซื่อมันคือซื่อว่าทุกข์นะเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาอยู่มันเป็นของมันจังสั้นแต่เฮาเขาเป็นหลงยึดมันเมื่อไหร่นะเฮาเป็นทุกข์ นะเข้าใจอยู่บ่ ความสุขความทุกข์ความเฉยนี่มันก็หมุนเปลี่ยนกันอยู่ตลอดอดีตอนาคตก็เปลี่ยนอยู่ตลอด จิตก็เกิดดับอยู่ตลอดเฮาก็มาค่อยสังเกตแต่ว่าการมีสติอยู่ลมเนี่ย ถ้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะกินฟรีๆอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราละนันทิและความเพลินอยู่กับลมหายใจอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นสภาวะสร้างนิสัยใหม่คือนิสัยปัจจุบันธรรมนิสัยอุเบกขาธรรมอยู่ก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจ นะมันก็สิทิ้งอดีตอนาคตโดยธรรมชาติของมันภพชาติมันก็สิหน่อยก็ปกติ นะ เห็นบ่ล่ะเป็นจังซี่เด้